ดีจ้าเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทั้งเพื่อนๆ ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการคอมเมนต์ให้กำลังใจ yaiban ขอบคุณ วันนี้อัน เอาบุญเฮือนจ้าฉันเพลมนต์นิมนต์พระมาฉันเพลบ้านอัน บ้านหลานชาย
พี่น้องเจ้าก็ไม่พ้น พี่น้องเจ้าก็
มีสีไหนเนี่ย นี่ถุงหนึ่งไว้ไว้
ตอนนี้กำลังอัน
ใช่
หลวงปู่กำลัง
มาผู้ใด
อันสวดมนต์อหย่างก็เขาจะเอิ้นนี่ หืม จังว่านี่นะเอาตักตืมแม่อีตักตืมเลยมันหาอันนี่ตักตืมเลย ตักตืมตักเพิ่มตักเพิ่ม
ใช่ได้ว่าเดี๋ยวนี้
ตักเพิ่มโอ้มันสิบ่ได้ใส่ถ้วยติบานนี่ เพราะว่ากันใส่ถ้วยเออเอาแก้วใส่กลางได้บ่ลูกเอาแก้วใส่กลางได้บ่เออ
นี่พูด
แก้วก็คือน้ำพริกนั่นน่ะจ้าฉันก็เอิ้นว่าแก้ว <laughs> คนอีสานว่าแก้วแก้ว
ฉันเพลงไหม คนจิว่าทันไหม
เออตักใส่เลย ก็ยอมอยู่เนาะ
บอกว่าได้ไป
เอออันนั้นแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
ไป
ร้อยบ้าไว้สูงท้องร้อย
ว่าเขาจะถ่ายว่าเดี๋ยวสิบอกเอาไปใส่อีกช่องนึงเดี๋ยวไปเอาแค่ช่องเดียวอยู่หัน
อืม กำลังอัน หลวงปู่กำลัง
น้อยยัง
อันเฮ็ดอิหยังวะเพิ่นเอิ้นสวดมนต์สิว่าอิหยังวะ
บ่นี่ไม่ใช่ช่องอย่างเนี้ย อีกช่องนึงไปเอาเงี้ยนก็ได้
อันนี้แม่อัน
บอกแม่ตัวนั่นว่าเอาอีกช่องเดียวเพราะว่า
อัน แม่ออก็กำลังอันเตรียมอาหาร
เอา ไอ้วุฒิไปหลังมึง เอาลำโพงไปนะ เอาแนวทางเล่นเพิ่น อันนี้ ของใบ อันนี้ของแม่ซี่
อืม
เร็วมันฉันเพลง ต้องใบ ก็แม่ซี่อันนี้ของแม่ซี่วัดไหน อันแต่เก่าใหญ่นั่นคือมาเรา